สวัสดีครับ ช่องลุงเกียรติชาแนลครับ สิพาพ่อแม่พี่น้องมาชมบรรยากาศริมฝั่งโขงนะครับ 15 ค่ำเดือน 11 นะครับ มื้อนี้เป็นมื้อออกพรรษานะครับ ไปชมบรรยากาศคุ้งน้ำโขงนะครับ บรรยากาศสองฝั่งโขงและพุตะไลนะครับ ชมไฟแสงสีงามๆครับ ไปเบิ่งนำกันนะครับ
ก็สิเหลือแต่คนที่ต้องการแท้ๆนะครับ คนที่มาดูมาร่วมงานหรือว่ามาจังซั่นจังซี่ เขาเจ้าก็ถึงเวลาก็จะกลับบ้านนะครับ บั้งไฟพญานาคครับ บั้งไฟพญานาคมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดนะครับ มันเป็นปรากฏการณ์นะครับพ่อแม่พี่น้อง แต่พูดถึงว่าแม่นบ่ มันก็บอกบ่ได้หรอกครับ มันเป็นปรากฏการณ์นะครับพ่อแม่พี่น้องต้องเข้าใจว่ามันเป็นปรากฏการณ์ครับ บ่สามารถการันตีได้ว่าสิมีเท่าไหร่หรือว่าบ่มีเท่าไหร่ เนาะ อันนี้ไปรับปากกับไผบ่ได้ มันเป็นปรากฏการณ์ต้องมาชมด้วยตัวเองนะครับมื้อนี้บรรยากาศบั้งไฟพญานาคมันจะขึ้นนะครับ จะขึ้นมื้อนี้ มื้อนี้เรามาชมบรรยากาศครับ บรรยากาศของริมโขงครับ ตอนค่ำๆนะครับ สิมีพลุจุดให้เบิ่งครับ จุดไปแล้วหนึ่งชุดครับ หนึ่งชุดผ่านไปแล้ว น้ำโขงนี่เป็นแม่น้ำนานาชาตินะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ไหลมาจากเทือกเขาอัลไตนะ จากทิเบตพุ้นล่ะครับ ก็สิล่องลอยลงมาผ่านมาหลายประเทศเลยครับ มาทางประเทศไทยชายแดนทาง บ่ว่าจะเป็นทางพม่าเนาะ พม่า จีน พม่า ลาว ไทย กัมพูชา ไปเสร็จนะครับ ลงไปถึงเวียดนามพุ้นแหละครับ ก็สิออกอ่าวตังเกียเนาะ ประเทศเวียดนามนะครับ ก็ถือว่ามันเป็นอารยธรรมนะครับ สองฝั่งแม่น้ำโขง อันที่เว้าไปแล้วนะครับ ก่อนแม่น้ำโขงสิมาถึงมื้อนี้ก็ผมก็บ่แน่ใจว่าสิมีมาแล้วจักกี่พันกี่แสนปีเนาะ อันนี้ในนามว่าเฮานี่เป็นคนแถวฝั่งโขงครับ บรรยากาศการกินดื่มท่องเที่ยวตอนยามมื้อคืนเรา โดยเฉพาะเวลาเทศกาล เทศกาลจั่งมื้อนี้เป็นมื้อออกพรรษาแล้วครับ บั้งไฟพญานาคขึ้นนะครับ บั้งไฟพญานาคขึ้น โดยเฉพาะจุดอำเภอศรีเชียงใหม่นะครับ มันจะอยู่ ริมน้ำโขงนะครับก็จะมีบั้งไฟพญานาคขึ้น นะครับ ซึ่งประชาชนก็ เฝ้าจ้องมองดูตาม ริมแม่น้ำโขงนะครับบ่ได้ขาดนะครับ ตลอดสายน้ำก็จะมีให้เราเห็นอยู่เป็นเนืองๆนะครับหม่องนั่นแน่หม่องนี้แน่บ่สามารถที่จะระบุเจาะจงได้ว่าต้องขึ้นเท่านั้นลูกเท่าในโมงนะครับมันบ่สามารถที่ไประบุถึงขนาดนั้นได้นะครับพ่อแม่พี่น้องต้องเข้าใจตามนี้ มันเป็นปรากฏการณ์ โอ้นี่เพิ่นก็จุดเลือดนะครับ อ๋อ โดยทั่วไปก็มีพลุ ตะไลไฟพะเนียงนะครับ โอ้โห นะครับอันนั้นก็จะเป็นงาน วัดช้างเผือกนะครับ ก็จะมีงานนะครับ ตามริมฝั่งโขงก็จะมีหมดนะครับมีหมดทุกอำเภอทุกนั่นนะ จะเป็นหม่องที่ว่าให้เที่ยวนะครับ หม่องที่ว่าให้เที่ยวมื้อนี้นักท่องเที่ยวหลายนะครับหลายจนรถมาบ่ได้หรอกครับลุงเกียรติมาดึกนะครับมื้อนี้มาดึกเพราะว่าเข้าใจว่ามื้อนี้ก็ต้องคนหลายนะครับ คนหลายก็เลย มาดึกๆก็รถเต็มแทบจะไม่มีหม่องจอดอะลุงเกียรติก็จะได้มาแอบจอดอยู่แถวๆนู้นนะครับ เห็นแต่หลังคาขาวๆนะครับ ลุงเกียรติไปแอบจอดอยู่หมู่นั้นหน้าบ้านเพิ่นซะดอกเพิ่นสิว่าหยังบ่น้อคิดว่าตอนนี้ก็เพิ่นก็ปล่อยโคมนะครับ ครับ ปล่อยโคมนะครับ เห็นบ่ครับ บรรยากาศอันเป็นแบบพื้นบ้านนะครับพ่อแม่พี่น้อง อากาศมื้อนี้เย็นสบายครับอุณหภูมิอยู่ประมาณ20กว่าองศาครับ20องศา ถือว่าเปิดแอร์ลักษณะ27 26 27องศาครับ อากาศเย็นสบายนะครับ วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาชมบรรยากาศนะครับ ริมฝั่งโขง เราก็มาเบิ่งทางฝั่งโขงนะครับ บรรยากาศ ดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศดี ครับลุงเกียรติก็ให้เบิ้งบรรยากาศสองฝั่งน้ำนะครับ โอ้โหตึมมาแล้วครับ ก็ถือว่ามื้อนี้เป็นมื้อไคลแม็กซ์ของออกพรรษานะครับ วันเพ็ญเดือน11เป็นมื้อที่บั้งไฟพญานาคครับ ถือว่าเป็น ที่โจทย์ขานมา นานแสนนานนะครับ แถวอำเภอ ต่างๆ ของจังหวัดหนองคายนะครับ จะมี ปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคครับ แต่ช่วงนี้ก็ซาๆไปเพราะว่าก็ด้วยที่ว่ายุคใหม่นะครับ ยุคใหม่คนก็สิเชื่ออย่างยาก แต่ว่าด้วยความยึดมั่นเชื่อมั่นของคนริมฝั่งโขงก็จะเห็นมาตั้งแต่ใดมาใดนะครับ บั้งไฟพญานาคก็จะมีตั้งแต่ใดมาใดนะครับ เกิดมาก็จะเห็นสัมผัส คนต่างถิ่นอาจจะมาถือว่าเป็นเรื่องแปลกเรื่องหยังก็แล้วแต่นะครับถือว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะครับ เกิดขึ้นจริงบ่มีการอิงนิยายบ่มีการเมค นะครับ บรรยากาศเนี่ยครับที่ผมถ่ายให้เบิ่ง เป็นสองเมืองนะครับ อันนี้เป็น นครหลวงเวียงจันทน์นะครับและแม่น้ำโขงที่เห็นแล้วก็บรรยากาศตั้งด้านหลังเฮานี่นะครับ เป็นบรรยากาศของแลนด์มาร์ค อำเภอศรีเชียงใหม่นะครับ เป็นการ ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายสุขสบายอยู่แบบบ้านๆนะครับ และมื้อนี้คนก็ เที่ยวหลายครับนักท่องเที่ยวหลาย ถือว่าคึกคืนนะครับ นักท่องเที่ยวหลาย อันนี้เป็นฝั่งไทยเริ่มต้นจากฝั่งไทยเนาะเอาตรงที่ว่าตรงหน้าผมนี่แหละครับ ผมก็สิแพนภาพให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งดื่มด่ำบรรยากาศนำกันว่าคนบ่อยู่คนบ่ได้มาเห็นเนี่ยผมก็สิ ซูมให้เบิ่งครับซูมให้เบิ่งนะครับ เห็นบ่ครับ โอ้เดี๋ยวสุดลูกหูลูกตานะครับฝั่งไทยนะครับ จะเริ่มข้ามน้ำโขงมาแล้วครับเริ่มข้ามน้ำโขงมาแล้วครับ เห็นบ่ครับ มันเป็นบ้านพี่เมืองน้องอีหลีนะครับพ่อแม่พี่น้อง อยู่กันอย่างมีความสุข สองฝั่งสองประเทศ อยู่อย่างมีความสุข บ่ได้มีหยังแบ่งแยกกันเลยนะครับ บรรยากาศพี่น้อง พี่ไทยน้องลาวนะครับ ก็มาเนี่ย แพนมาข้ามฝั่งมาทางเมืองไทยแหละครับ นี่นะครับ จบด้วยบรรยากาศของแลนด์มาร์คนะครับ พญานาคนะครับ รูปปั้นพญานาคอยู่ตรงแลนด์มาร์คนะครับ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องลุงเกียรติด้วยเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ